สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้อง กะมื้อนี้พี่น้อง บ่าวจิตสิไปบ้านของเอื้อยตอมเนาะ ก็พอดีว่าบ่าวจิตสิไปอัปเดตเฮือนเพิ่นเนาะ เพราะว่าตั้งแต่บ่าวจิตเข้าฝาบ้านให้เพิ่นเนาะ บ่าวจิตก็ยังบ่ได้ไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ เพราะว่าช่วงนั้นโควิดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เข้ามาทางนี้บ่ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พี่น้อง บ่าวจิตก็ได้ซื้ออันเกิบ แล้วก็จะเป็นส่งเสื้อให้อันพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ แล้วก็เป็นเสื้อให้น้องคนนั้นแหละพี่น้อง ที่บ่าวจิตซื้อมาแล้ว อันบ่พอดีเพิ่น มื้อนี้คือสิพอดีอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปติดตามมาชมนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ก็หากสงสัยเพิ่นสิอยู่นาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้คือสิบ่อยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้เนาะ ยามเกี่ยวข้าวหั้นนะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งเฮือนเพิ่นพุ้นแหละพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง ไปติดตามมาชมกันพี่น้อง โอเค เจ้า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็มานาพี่น้อง <laughs> มานาเนาะ ก็คือเพิ่นคือสิอยู่อันนาแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็เอารถไปบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องได้ย่างไปเนาะ ว่าเพิ่นสิอยู่เถียงหรือบ่นี่นะพี่น้อง <coughs> ท่งไฮ่ท่งนาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กกข้าวก็เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองหมดแล้ว นาบ่าวจิตก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบ่ได้ทางนี้เนาะ เจ้า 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 เถียงของเพิ่นก็สิอยู่หั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ คือสิอยู่กก อยู่บางกกไม้นะพี่น้อง เห็นบ่ อยู่พู้นพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่ครบหน้าครบตาหรือบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สิไปอยู่เฮือนเพิ่นคือสิบ่อันอยู่เฮือนดอกเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ยามในยามนานะพี่น้อง บ่จิตก็เลยตัดสินใจมา นาเลยเนาะ <laughs> แล้วจึงไปอัปเดตเฮือนของเพิ่นทีหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องมามอบของให้เพิ่นก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ทางนี้เนาะ อยู่นาบ่เนาะให้เด็กน้อยไปใส่เพิ่นเนาะ คือเงียบๆเถียงเพิ่น เจ้า สบายดีเอ้ยสบายดี เจ้าสบายดี โตเกี่ยวข้าวติเอ้ย เจ้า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  เจ้าก็โอเคเนาะเอ้ยเนาะ ได้จักสอบได้เอ้ยเกี่ยวข้าวนะ
ยังบ่ได้สักเช้า
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเอ้าน้องดาอยู่นี่บ่นี่
เอาไปหยังเอาไปนอนบ่
นอน
เจ้าก็ขึ้นเด้อเด้อขอขึ้นหน่อยเด้อ
โดยจ้ะ
เจ้าเจ้าเจ้าอุ้ย นอนเนาะพอพี่น้อง
นอนอยากนอนแฮง
เอ้ยเพิ่นอยู่อันนั้นติเอ้ย เพิ่นอยู่บ้านเนาะ
เออ
เจ้าเจ้าเจ้าให้อันอ้ายดิค่ะ
อ้ายไปแก่ไม้
อ๋ออ้ายไปแก้ไม้บ่ จะได้กินข้าวกินน้ำได้บ่นี่
เจ้าได้กิน
เจ้าเจ้าอ๋ออยู่ไกลพวกกินเอ้ยสบายอันพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเนาะเอ้ยนะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีอ้าวเพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
จ้ะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าก็กินข้าวกับหยังเอ้ยมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้เบิดได้บ่ข้าวนะ
หมดแล้ว
อันข้าวที่อ๋ออัน
เออหมดแล้วนี่หมด
อ๋อข้าวที่น้องเอามา นั่นน่ะเบิดแล้ว
จ้า
บัดนี้ก็เป็นข้าวไหม้ได้เนาะเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
กินข้าวไหม้ได้บัดนี้เนาะ
จ้าจ้า
ก็ ยังบ่ทันได้อันตีบ่ยังบ่ทันได้ปั่นบ่
ยังบ่ทันได้ตี มันก็เกี่ยวเมื่อวานนี่ฝนตกแล้ว
จ้าจ้าก็
บ่ทันได้กิน
จ้าก็น้องหล่าเพิ่น <laughs> นอนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
จ้า
ก็คิดว่า มาคืออันนั่นสิคิดว่าน้องสองคนสิอยู่นาสิดอก เพิ่นมาเฮือนติ จ้าก็มัน
เมื่อแต่มือฝนตกเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่เฮือ
แม่นเลยก็ว่า อยู่ซี่ก็ หัวติเอ้ยหัวอยู่เลยนี่ก็เนาะ
หัวแหละบ่มีบ่อนอยู่ฝนตกก็เปียกหมดแล้วบ่มีบ่อนอยู่
เจ้าเจ้าน้องก็ได้อัน ปบเมื่อ
ตกมื้อนอนเฮือน
เฮือนเนาะ เจ้าก็มานี่ ก็ ว่าสิมาอัปเดตเฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอ้ย <laughs> เจ้า
จ้า
ກະໄປເບິ່ງກັນ ກໍເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ ເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ເຮືອນ? ບໍ່ໄດ້ ຖືວ່າຄັກບໍ່ເອື້ອຍ ບັດນີ້ຄັກບໍ່ບັດນີ້?
ຄັກ
ຄັກເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຫົວ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ໄປນອນສະບາຍ.
ເຈົ້າ ດີໃຈບໍ່ເອື້ອຍ ດີໃຈບໍ່?
ນ້ອງ ດີໃຈຫຼາຍໆ.
ດີໃຈຫຼາຍໆເນາະ. <laughs> ນ້ອງກໍດີໃຈເດ້ເອື້ອຍ. ຕໍ່ໄປກໍຊິບໍ່ໄດ້ແບບ ຝົນກໍຊິບໍ່ຕົກຮຳເນາະ. ກໍ
ເຈົ້າ
ຊ່ວງນີ້ກໍຍາມຝົນກໍຢາກຊິເບິດໆແລ້ວເນາະເອື້ອຍເນາະ ບັດນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກໍປີໜ້າ.
ຕົກກໍຈະບໍ່ມີບ່ອນຊິໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳພຸ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ໃສ ຢູ່ເຮືອນຫຼືຢູ່ນາ?
ຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນນະ ເມື່ອກ່ອນນະ.
ເຈົ້າ.
ບັດນີ້ກະ
ກິນກໍຢູ່ຕາລາງພຸ້ນ ປຽກ ແຕ່ນ້ຳຖ້ວມມາໃນຕາລາງກໍ
<laughs> ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນເຮັດຝາຫັ້ນບໍ່?
ເຈົ້າ.
ຕອນນີ້ກໍດີໃຈເນາະເອື້ອຍເນາະ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເຈົ້າ. ເຈົ້າ ກໍມື້ນີ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ ລູກກໍ ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ກໍມື້ນີ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ ນ້ອງກໍອັນ ໄດ້ຊື້ອັນຊົງເສື້ອ ແລ້ວກໍເປັນເກີບເອື້ອຍ.
ເຈົ້າ.
ເຈົ້າ ກໍຫາກນ້ອງໆບໍ່ຢູ່ເນາະ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເນາະ ບໍ່ເຫັນຮອຍຍິ້ມແລ້ວນີ້. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ນີ້ກໍຈະເປັນເນາະ ມີມືກ້ອງແດ່ນີ້. <laughs> ເຈົ້າ ກໍນ້ອງກໍໄດ້ຊື້ເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ນ້ອງກໍໄດ້ຊື້ອັນເກີບເນາະ ໃຫ້ອັນນ້ອງສາວ ນ້ອງສາວສອງຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ທີ່ວ່ານີ້ <laughs> ກໍເອື້ອຍວ່າພໍດີບໍ່ເອື້ອຍ? ປະມານນີ້ ເອື້ອຍວ່າພໍດີບໍ່?
ພໍດີຢູ່.
ພໍດີຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າ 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 ກໍນ້ອງກະເອົາເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຈະເປັນອັນ <laughs> ນ້ອງຫຼ້ານີ້ ນ້ອງຫຼ້າ ເຈົ້າ ຄືຊິ
ເຫັນເກີບນີ້ດີໃຈແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້
ກໍເມື່ອກ່ອນກໍໃສ່ເກີບຢູ່ເອື້ອຍ ໃສ່ເກີບຢູ່ນ້ອງ
ໃສ່.
ກໍຕື່ນຂຶ້ນມາກໍດີໃຈເດ້ເນາະ ໄດ້ເກີບໃໝ່ເນາະ.
ດີໃຈບໍ່ປະອີກແລ້ວ.
ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງຊື້ມາຄົບເບິດທຸກຄົນເລີຍເອື້ອຍ.
ເຈົ້າ.
ກໍຈະເປັນອັນຂອງເອື້ອຍເນາະ ກໍເລືອກເອົາເດີ ເດີ ອັນໃດມັນພໍດີກັບເຮົາເນາະ. ຊື້ມາໃຫ້ອ້າຍພ້ອມເນາະ ນີ້ກະ ເຈົ້າ <laughs> ຊື້ມາໃຫ້ອ້າຍກະ <laughs> ໂອເຄ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າ ກໍປະມານນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເຈົ້າ ກໍດີໃຈນຳເອື້ອຍເນາະ ເອື້ອຍເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍຄົບເບິດທຸກຄົນເລີຍເອື້ອຍມື້ນີ້ນະ. ແລ້ວກໍຍັງອີກຢ່າງໜຶ່ງເອື້ອຍ ທີ່ <laughs> ມື້ນັ້ນນ້ອງເສຍ ນ້ອງຄິດໜັກແຮງ ເສຍໃຈແຮງມື້ນະ <laughs> ກໍຄືອັນຊື້ເສື້ອມາໃຫ້ນ້ອງແຫຼະ ມັນໂຕໃຫຍ່ເນາະ ກໍເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ
ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ
ບໍ່ນຸ່ງເລີຍບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ ກໍນຸ່ງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ ແລ້ວກໍບາບນ້ອງຂ້ອຍເນາະ ໂອ້ຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງເລີຍຕິເອື້ອຍນະ?
ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ.
ເອື້ອຍ ເຈົ້າເພິ່ງເບິ່ງດູ ອັນນີ້ຂອງນ້ອງຫຼ້າເດ້ນີ້ ແຕ່ວ່າມັນຊິພໍດີບໍ່?
ພໍດີຢູ່
<laughs> เจ้า
ພໍດີ
ดีใจแล้วพี่น้องวันนี้
ໄດ້ເຫັນໃນບຸປະນັ້ນແລ້ວ
<laughs> เจ้า โอ้ยเนาะ พอดีแล้ว
ພໍດີແຫຼະ.
<laughs> โอ้ ดีใจแล้วพี่น้องวันนี้ดีใจแล้ว
ຈິນ້ອຍນີ້ເຫັນແລ້ວ ບໍ່ປະນັ້ນແລ້ວນີ້ນ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້.
เนาะ เจ้า ก็ถือว่ารอบนี้ผ่านเนาะเอ้ยเนาะ กะตอนแลงก็นอนสามคนเนาะ มันอยู่ถຽງນີ້.
ເຈົ້າ.
ก็น้องเพิ่นบ่เข้ามาเลยน้องนะ จ้า อันนี้เอื้อยพึ่งเบิ่งดู อันนี้จะเป็นของเอื้อยเด้อเอื้อยเด้อ.
ເຈົ້າ.
อันนี้น้องซื้อมาให้เนาะ ก็เป็นเสื้อยืดนี่แหละเอื้อย
ນຸ່ງໄດ້
<laughs> นุ่งได้เนาะ พอดีงามเนาะอันนี้เนาะ.
ພໍດີງາມ.
เจ้า
ເຈົ້າ.
<laughs> ก็จะเป็นอันนี้ก็ได้อ้ายพึ่งเบิ่ง ไว้ให้อ้ายเนาะ อันนี้ก็ชุดสีดำ เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะอ้ายเอื้อยเนาะ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
เจ้า
ຕັດຫຼັກຮົ້ວ.
อ๋อ เพิ่นไปตัดตะกั่วบ่?
ເຈົ້າ.
เจ้า น้องก็ได้ซื้อสีดำมานะ ย้านว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ด ย้านว่ามันเปื้อนไวนะ เจ้า นี่ก็คือจะเป็นกางเกงเด้อเอื้อยเด้อ เอื้อย อันนี้จะน้องซื้อมาให้เอื้อยนี่ พอดี <laughs> น่าสิพอดีเนาะเอื้อยเนาะ.
ພໍດີ.
เสื้อวอร์ม ส่งวอร์มเนาะ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ช่วงยามหนาวเนาะเอื้อย
ເຈົ້າ.
ก็ต้องเอาแบบนี้แหละดีกว่า
ໃຫ້ກໍຈົນບໍ່ມີໃຫ້ຊົງຊິນຸ່ງ.
อ๋อ
ເກັບນຸ່ງຊົງລູກຂາດ.
ໃຜ?
ອ້າຍຫັ້ນນະ.
อ้ายนะ เก็บส่งลูกนุ่ง.
ສົ່ງລູກນຸ່ງ.
โอ้ยเนาะ เอ้า อันนี้ก็ซื้อมาให้อ้ายนี่ เบิ่งดูหา <laughs> พอดีบ่ตัวนี้ น่าสิพอดีเด้อเนาะ.
ดีแหละ
<laughs> สิบ่ได้ญาติส่งลูกนุ่งแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เจ้า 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 ดีใจ ดีใจเอื้อย ดีใจนำ.
ดีໃຈນຳຫຼາຍໆ.
เจ้า ดีใจหลายๆ เนาะ แล้วก็
ນ້ອງນຳນຸ່ງ.
เจ้า
ຫຼາຍໆ.
น้องตะกี้ว่าสิเข้าอันเมือเฮือนเนาะ แต่ว่าย้านบ่พ้อเอื้อยหั้นนะ เอื้อยก็เลยตัดสินใจออกมานาเลยหั้นนะ.
ເຈົ້າ.
ก็คือเอื้อยได้เข้าเมือนอนเฮือนอยู่บ่?
ເຂົ້າຢູ່.
เข้าอยู่บ่?
ເຂົາກ່ຽວເຂົ້າໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
อ๋อ
ແລ້ວກໍນອນເຮືອນ.
ຈັ່ງໃດໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ກ່ຽວເຂົ້ານະ?
ຍັງໂຕບໍ່ສຸກນີ້.
ຍັງແຕ່ໂຕນີ້ບໍ່? อันนี้ก็แม่นบ่?
ໂຕນີ້ໄຮ່ນີ້ ໄຮ່ນ້ອຍໆ ນີ້ຊິແລ້ວ.
อันนี้พร้อมบ่เอื้อย อันนี้พร้อมบ่?
ເຈົ້າ.
ประมาณมาฮอดไสเอื้อยนานะ?
ນີ້ໄດ້ຮອດນີ້.
จากคาไฮ่เดียวนะ
ເອີ.
จากคาไฮ่เดียวมาพี้
ເຈົ້າ.
มาพี้ ประมาณจักไฮ่เอื้อยนี่?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າໄຮ່.
ห้าไฮ่บ่?
ໄຮ່ນ້ອຍໆ ນີ້.
ห้าไฮ่ก็ได้จักสอบเอื้อย จากประมาณนี้คือ
ໄດ້ຢູ່ຫ້າສອບ. ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນໃສ່ຜຸຍ ບໍ່ມີ.
ເຂົ້າທຳມະຊາດບໍ່?
ທຳມະຊາດ.
ຫ້າສອບນີ້ <laughs> ມັນຊິກຸ້ມຊິເຖິງຊ່ຳໃດເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ບໍ່ກຸ້ມແລ້ວ.
เนาะ เจ้า เจ้า ก็มื้อนี้ก็ซื้อขนมมาให้น้องนำเนาะมื้อนี้ก็เนาะก็ขนมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
จ้า
<laughs> เฮ้ยนอนเลยเนาะเพิ่นก็บ่หากบ่ปลุกเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ปลุกเพิ่นดอก
ตื่นมาในบ่ว่าแล้วนะ
<laughs>
เอื้อยบ่ทันกินกินก่อนแล้วนะ
เจ้า เจ้าก็จะเป็น
กินก่อน
ปองปลาพร้อมเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
เจ้าซื้อปองปลามาให้พร้อม
จ้า
เจ้า <laughs> ตื่นแล้วบ่น้องดาบัดนี้ฮะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นตื่นแล้วบัดนี้ <laughs> เจ้าเจ้าเจ้า ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
<laughs> เจ้าก็มีแต่เพื่อนนี่มีไฟฟ้าอยู่เนาะ
จ้า
น้องหลาสบายดีน้องหลาสบายดี
สบายดีลูก
สบายดีเด้อน้องหลาสบายดีโอเคน้องหลาเบิ่งดูหาส่งเสื้อส่งไม้นุ่งดูหาส่งไม้ฮะ
อ่ะลูกอันนุ่งชงอันนุ่งชง
นุ่ง
เกือบอาย
ซื้อมาให้น้องนะฮะ
เกือบมา อ่ะลูกอ่ะ
นุ่งส่งก่อนไว้นุ่งส่งก่อนนุ่งส่งก่อน
ชงอันนุ่งชงอันลูก
นี่
นั่งลง
เลือกเอาดูเบิ่งดูเสื้อนี่มักบ่เสื้อแบบนี้
นี่เสือจะ
พอดีเลยเนาะเอ้ยเนาะอ๋อพอดีเลย
ฮะ
ตื่นนอนมาใหม่นี่เลือกเอาดูนี่เกือบ
นอนลูกนี่เกือบงามลูก
เอาตัวไหนนี่เอ้ยเยี่ยมพอดีงาม
โอ้ดีใจเลยเนาะลูกเนาะ
<laughs>
มาเธอ
มักบ่ อยากได้บ่มักบ่ <laughs>
ว่าไปลูก อยากได้
มักเนาะ นี่ก็จะเป็นของเอื้อยเด้อน้องเด้ออย่าญาติของเอื้อยเด้อเกิบนี่เด้อ
โดย
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า ขนมเด้อน้องหลาเด้ออยากกินก็กินเด้อ ขนม กินข้าวกับหยังมื้อนี้บ่
บอกว่าลูก
กินข้าวกับหยัง
แกงหน่อไม้
<laughs> ตื่นนอนมาใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้า
เจ้าเจ้าจังใดก็ สู้เนาะเอ้ยเนาะก็แล้วให้ได้นะนี่เอ้ยเข้าไปนอนบ้านบ่
นอนบ้าน
เขาต้องเข้าไปนอนบ้านเนาะ
จ้า
ก็มีหยังในเอ้ยอยู่ อันน้ำใน มีใช้บ่อยู่ทาง
บ่มี
อาบน้ำอาบในได้ใช่เอ้ยอยู่ใช่ซะ
อาบห้วยพุ่นอาบน้ำสาง
อ๋อต้องอาบน้ำสางเนาะ
สางนานไปใช้พุ่นแหล้ว บ่มีน้ำ
เจ้าเจ้าก็บ่ได้อันมีก๊อกมีน้ำคือเขาเจ้าเนาะ
บ่มี
อยู่นาเลยฮะอยู่นาอาบน้ำมาใช่ซะ
อาบน้ำให้น้า
อาบน้ำให้นาบ่ซุมื้อนี้
จ้า
น้ำกินตอนนี้ก็คือน้ำฝน
น้ำฝน
น้ำฝนบ่เดี๋ยวนี้
จ้า
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าก็ปองปลาเด้อน้องหลาเด้อ ปองปลา
จ้า
กินข้าวกินข้าวกับปองปลาบัดนี้บ่ได้กินกับแกงหน่อไม้แล้วบัดนี้หยุดก่อนเด้อแกงหน่อไม้นะ
จ้าจ้า
<laughs> กินกับปองปลาก่อนเนาะบัดนี้เนาะ เจ้าเจ้าก็ น้องก็ยังบ่ทันเห็นอันเฮือนน่ะเนาะเดี๋ยวถ้าน้อง
จ้า
เมื่อเดี๋ยวน้องสิอันเมื่อถ่ายเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
เมื่อถ่ายเบิ่งหั้นนะ
จ้า
ว่าเป็นจั่งใด ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະ ສາວເອື້ອຍ ນ້ອງກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຂໍໃຫ້ອັນເອື້ອຍເນາະ ຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍນີ້ສູ້ຕໍ່ໄປເລື້ອຍເດີ.
ເຈົ້າ.
ກໍຕັ້ງໃຈເຮັດວຽກເຮັດງານແດ່ເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກໍຄືເບິດຈາກເຮັດນານີ້ຊະເອື້ອຍ ເບິດຈາກເຮັດນານີ້ເອື້ອຍເຮັດຫຍັງແດ່?
ປູກຜັກປູກໝີ່.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຫ້ວຍ.
ຢູ່ຫ້ວຍບໍ່?
ເຈົ້າ.
ຢູ່ແຖວນານີ້ບໍ່? ຫ້ວຍແຖວນານີ້?
ພຸ້ນແຫຼະ ຫ້ວຍທາງ.
ປູກກະຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ປູກກິນບໍ່? ປູກຂາຍ?
ເຈົ້າ.
ປູກຂາຍເດີ ເດີ ບັດນີ້ເດີ ປູກຂາຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າມີເງິນຫຼາຍກະຈັກ 10 20 ກະຊິຊື້ຫົວຜັກນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຊື້
ຫຼາຍແລ້ວກໍມາປູກ.
ຊື້ໃນເນາະ ຊື້ເມລັດ.
ຊື້ຫົວ
ຊື້ຫົວເນາະ.
ມາປູກ.
ຊື້ຜັກມາປູກ.
ເຈົ້າ.
ຂະຫຍາຍ ຂະຫຍາຍອີກເນາະເອື້ອຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີເອື້ອຍເດີ.
ເຈົ້າ.
ສູ້ໆ <laughs> ຊີວິດເນາະ. ເຈົ້າ ລູກເຕົ້າຍັງນ້ອຍຊ້ຳຫັ້ນນະ ເອື້ອຍກໍ <laughs> ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເອື້ອຍເນາະ. ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະເອື້ອຍເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງເດີເດີ. ເຈົ້າ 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 ສະບາຍດີ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີນ້ອງນະ ສະບາຍດີ ຍົກມືຂຶ້ນ ສະບາຍດີ.
ຈ້າ.
ໂອເຄ ເຈົ້າ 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 ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ ເພິ່ນກໍຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກໍມາຮອດເຮືອນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຈິດຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເລາະເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກການເອົາຝາເຂົ້າເນາະ ກໍຖືວ່າຄັກຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຄືຊິບໍ່ຕົກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກມາກໍຄືຊິບໍ່ປຽກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເດີ ນີ້ກໍຈະເປັນ <laughs> ອັນນີ້ກໍຈະເປັນແບບນີ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຈະເປັນອັນປະຕູເພິ່ນ ເພິ່ນຊິປະໄວ້ແບບນີ້ເລີຍບໍ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍບ່າວຈິດກໍຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນເຮັດປະຕູຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິປະໄວ້ເຮັດແບບນີ້ເລີຍບໍ່ເນາະ. ຖ້າກະໄມ້ກະຈາດ ບ່າວຈິດກໍຊື້ມາເຜື່ອຢູ່ເນາະ. ນະ ໂອເຄນະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຝາໄມ້ກະຈາດເນາະ ໂຕທີ່ບ່າວຈິດຊື້ມາໃຫ້ເຮັດອັນປະຕູຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄັບ ຢູ່ທາງໃນຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິປະໄວ້ແບບນີ້ເລີຍບໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ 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 ດຽວບ່າວຈິດຊິພາເລາະຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າເສັດສົມບູນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມີແຕ່ອັນຜັກກະຕູເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຂອງເພິ່ນກະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະ ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນກໍນອນໄຮ່ນອນນາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາບ້ານ ຄືຊິແມ່ນກ່ຽວເຂົ້າແຫຼະ ຄືກ່ຽວເຂົ້າແຫຼະເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວຈິດກໍໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາອັບເດດເຮືອນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍຖືວ່າເກືອບເສັດສົມບູນພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ວ່າຜັກກະຕູເທົ່ານັ້ນເນາະ. ກໍບ່າວຈິດກໍຄືຊິໃຫ້ອັນ ອ້າຍເພິ່ນເຮັດເອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ນະ ກໍຄືອັນອ້າຍເพิ่นเฮ็ดประตูเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ดีใจนำครอบครัวของเอื้อยหลายหลายเนาะ ก็ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณแม่ภิรมย์หลายหลายเด้อ ที่เพิ่นได้แบ่งปันความสุขเนาะ ให้อันครอบครัวของเอื้อย <laughs> ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุเจ้า ก็ก่อนอื่นพี่น้อง บ่าวจิตก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามบ่าวจิต ได้ให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆ เนาะ บ่าวจิตก็ <laughs> ขอให้เป็นกำลังใจให้บ่าวจิตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับเด้อพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี.